ความจำของคุณช่วงนี้เปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมครับ มีวิธีที่จะทำให้ความจำของคุณกลับมาดีขึ้นได้ในเวลาเพียง สาม นาทีครับ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ คำที่รู้อยู่แก่ใจ แต่กลับนึกไม่ออก วนเวียนอยู่ในปาก จนทำให้การสนทนาต้องหยุดชะงักลง มีความจริงที่น่าทึ่งอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นคือสาเหตุไม่ได้มาจากสมองโดยตรง แต่เป็นเพราะจุดนี้ที่เป็นทางผ่านไปยังสมองต่างหากครับ ความจำของคุณช่วงนี้เปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมครับ มีวิธีที่จะทำให้ความจำของคุณกลับมาดีขึ้นได้ในเวลาเพียง สาม นาทีครับ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ คำที่รู้อยู่แก่ใจ แต่กลับนึกไม่ออก วนเวียนอยู่ในปาก จนทำให้การสนทนาต้องหยุดชะงักลง มีความจริงที่น่าทึ่งอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นคือสาเหตุไม่ได้มาจากสมองโดยตรง แต่เป็นเพราะจุดนี้ที่เป็นทางผ่านไปยังสมองต่างหากครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับที่จะช่วยฟื้นฟูความจำ และทำให้การพูดจาของคุณกลับมาคล่องแคล่วอีกครั้ง ด้วยวิธีง่ายๆที่ใช้เวลาเพียงวันละ ห้า นาที แค่ใช้มือกดเท่านั้นครับ ผมนายแพทย์เพียร์ เวชบุญ ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาวัย สี่สิบ ปีครับ มีเหตุผลที่ทำให้ผมทุ่มเทให้กับการวิจัยเรื่องนี้เพียงอย่างเดียวมาเกือบ สิบแปด ปี สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่แค่ความรู้ทั่วไปครับ แต่เป็นเรื่องราวของวันที่คุณแม่ของผมลืมชื่อของผมเองเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ขณะที่เรากำลังนั่งดื่มชากันตามปกติ คุณแม่มองมาที่ผมแล้วนิ่งไปสักพัก ก่อนจะถามว่า คุณเป็นใครกันคะ ในวินาทีนั้น หัวใจของคนเป็นลูกสลายลงไปก่อนที่เหตุผลของคนเป็นหมอจะทำงานเสียอีก หลังจากวันนั้น คุณแม่ก็เริ่มลืมคำศัพท์ต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ แววตาก็เปลี่ยนไปจนเหมือนคนแปลกหน้า ในตอนนั้นเองที่ผมตัดสินใจ เพื่อคุณแม่ และเพื่อทุกคนที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน ผมจะค้นหาสาเหตุที่ทำให้ความทรงจำหายไปให้ถึงที่สุดให้ได้ และแล้วผมก็ได้ค้นพบความจริงที่ว่า ความจำเสื่อมถอยไม่ได้เกิดจากเซลล์สมองตาย แต่เกิดจากการที่เลือดที่ไปเลี้ยงสมองเกิดการอุดตัน และมีจุดที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการไหลเวียนของเลือดนั้นอยู่ครับ ตอนนี้หากคุณกดติดตามและกดถูกใจ แล้วรับชมวิดีโอนี้ไปพร้อมกันจนจบ ผมจะสอนวิธีที่ง่ายที่สุดที่ใครๆก็ทำตามได้ ว่าจุดนั้นอยู่ที่ไหน และจะกระตุ้นมันได้อย่างไร มาเริ่มกันเลยครับ ความทรงจำของคุณกลับคืนมาได้แน่นอน คนส่วนใหญ่มักจะพูดว่า ก็เพราะอายุเยอะแล้วไง ใครๆก็เป็นกันไม่ใช่เหรอ แม้จะดูเป็นคำพูดที่ถูกต้อง แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่ขาดความรับผิดชอบอย่างยิ่ง จริงหรือที่พออายุมากขึ้นแล้วทุกคนจะต้องความจำเสื่อม และจริงหรือที่มันเป็นเรื่องที่ช่วยอะไรไม่ได้ จากการดูแลผู้ป่วยจำนวนนับไม่ถ้วนมาเกือบ สามสิบ ปี ทำให้ผมมั่นใจได้ว่า สาเหตุของความจำเสื่อมถอยไม่ใช่อายุ แต่คือ การไหลเวียนของเลือดครับ สมองของเราทำงานอยู่ตลอดเวลา ทั้งการบันทึก จัดเก็บและดึงข้อมูลออกมาใช้ แต่ในการทำงานทั้งหมดนี้มีสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือเลือดที่อุดมไปด้วยออกซิเจนและสารอาหาร หากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ถึง สมองก็ไม่สามารถทำงานได้ ต่อให้เซลล์สมองจะแข็งแรงแค่ไหน หรือต่อให้คุณจะเล่นเกมไขปริศนา อ่านหนังสือ หรือเล่นหมากรุกอย่างขมักเขม้นเพียงใด แต่ถ้าเลือดไปไม่ถึง สมองก็ไม่อาจตื่นตัวขึ้นมาได้ครับ แต่เมื่ออายุมากขึ้น ปัญหาก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับ ไม่ใช่เพราะอายุที่เพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะส่วนต่างๆของร่างกายเริ่มแข็งตึง ทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จุดหนึ่งที่ผมจะสอนในวันนี้ หากจุดนี้แข็งตึงขึ้นมา ทางเดินของเลือดที่ไปยังสมองก็จะตีบแคบลง และตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป อาการต่างๆ เช่น นึกชื่อคนไม่ออก พูดจะติดขัด หรือสมาธิสั้น ก็จะเริ่มปรากฏขึ้น ผมได้เห็นกระบวนการนี้ด้วยตาตัวเองเป็นครั้งแรกผ่านคุณแม่ของผม ไม่ใช่แค่อายุที่มากขึ้น แต่เป็นการไหลเวียนที่หยุดชะงักต่างหากที่ลบเลือนความทรงจำไป เมื่อผมได้รู้ความจริงข้อนี้ การฟื้นฟูความจำก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป เอาล่ะครับ ถึงเวลาที่ผมจะบอกคุณแล้วว่าจุดนั้นอยู่ที่ไหน ด่านสำคัญของเลือดที่มุ่งหน้าสู่สมอง มันคือจุดเล็กๆที่เรียกว่า จุดเฟิงฉือเฟงชี่ ซึ่งอยู่บริเวณหลังหูของเรานี่เองครับ สมองเป็นอวัยวะที่ละเอียดอ่อนและบอบบางกว่าที่เราคิดไว้มาก แค่เลือดไปไม่ถึงเพียงหนึ่งนาทีสมองก็จะหยุดทำงาน และหากขาดเลือดเพียงช่วงสั้นๆ ก็อาจเริ่มเกิดความเสียหายได้ แต่ยิ่งอายุมากขึ้น เลือดก็ยิ่งเดินทางไปถึงสมองได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรนะหรือครับ ก็เพราะว่าด่านสำคัญ ด่านนั้นมันแข็งตึงขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริเวณหลังหูตรงต้นคอนั้นเป็นจุดที่หลอดเลือดซึ่งมุ่งหน้าสู่สมองมารวมตัวกันอย่างหนาแน่น ในทางการแพทย์เรียกว่าจุดเฟิงฉือ ส่วนในทางการแพทย์แผนจีนเรียกว่าจุดปลุกสมอง แต่จุดนี้กลับเป็นจุดที่แข็งตึงได้ง่ายมาก เพราะการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่เราเอาแต่ก้มหน้าดูทีวีหรือเล่นสมาร์ทโฟนซ้ำๆ จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหลังคอและไหล่หดเกร็งไปในทิศทางเดียว กล้ามเนื้อที่แข็งตึงขึ้นนี้จะเริ่มเข้าไปกดทับเส้นทางการไหลเวียนของเลือดบริเวณหลังหูอย่างช้าๆ เมื่อเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ได้ ต่อให้สมองพยายามจะตื่นตัวแค่ไหน ก็จะไม่ได้รับออกซิเจนและกลูโคสอย่างเพียงพอ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้นึกคำศัพท์ไม่ออก ประโยคขาดหายระหว่างสนทนา และไม่มีสมาธิ ผมได้แนะนำให้ผู้คนจำนวนมาก ลองกระตุ้นที่จุดนี้ดู เพียงไม่กี่นาทีต่อมา ผมก็ได้เห็นกับตาตัวเองว่าดวงตาของพวกเขาแจ่มใสขึ้น และใบหน้าก็ดูสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ต่อจากนี้ไป ผมจะแนะนำวิธีที่ง่ายแสนง่ายที่ทุกคนสามารถทำตามได้ทีละขั้นตอน คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันทีในตอนนี้ ด้วยปลายนิ้วของคุณเองครับ ต่อไปนี้คือวิธีแรกที่ทุกคนสามารถทำตามได้โดยตรง ชื่อก็ไม่ยากเลยครับ คือการกดหลังหู ตอนนี้ลองวางนิ้วของคุณไว้ที่หลังหูทั้งสองข้างดูนะครับ บริเวณหลังติ่งหู ห่างออกไปประมาณหนึ่งข้อนิ้ว ตรงรอยต่อกับต้นคอ จะสัมผัสได้ถึงรอยบุ๋มเล็กน้อย นั่นแหละครับคือจุดเฟิงฉือ ให้ใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางของมือทั้งสองข้างกดเบาๆที่จุดนี้ พร้อมกับนวดเป็นวงกลมช้าๆ เป็นเวลา สิบ วินาที ในตอนแรกอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ แต่พอผ่านไปประมาณ สามสิบ วินาทีคุณจะเริ่มรู้สึกว่าศีรษะโปร่งขึ้น ดวงตาสว่างขึ้น หากรู้สึกเย็นสบายที่ต้นคอ หรือรู้สึกอุ่นไปจนถึงแผ่นหลัง แสดงว่าคุณทำได้ดีมากครับ การกระตุ้นนี้ไม่ใช่แค่การนวดธรรมดา แต่มันคือกุญแจสำคัญในการเปิดเส้นทางการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองอีกครั้ง และเป็นจุดเริ่มต้นแรกในการปลุกสมองของคุณให้ตื่นตัว แค่ผมสอนวิธีนี้เพียงวิธีเดียวให้กับผู้ป่วยหลายร้อยคน ผมก็ได้ยินคำพูดทำนองนี้กลับมามากมายจริงๆครับว่า รู้สึกหัวเบาขึ้น ตาสว่างขึ้น อาการพูดติดขัดลดลง เอาละครับ นี่คือวิธีการกระตุ้นเพื่อฟื้นฟูความจำวิธีแรก แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรามาต่อกันที่วิธีที่สองกันเลย โดยปกติแล้ว เมื่อพูดถึงความจำ เรามักจะนึกถึงแต่ศีรษะ แต่ศีรษะไม่สามารถทำงานได้โดยลำพังครับ เลือดที่จะไปเลี้ยงสมองนั้นต้องเดินทางผ่านแผ่นหลังและไหลขึ้นไป แต่ถ้าหากเส้นทางนั้นเกิดอุดตันขึ้นมา ต่อให้คุณจะทานอาหารเสริมที่ดีแค่ไหน ก็จะไม่มีทางเห็นผลได้เลยด้วยเหตุผลง่ายๆเพียงข้อเดียว คือเลือดไปไม่ถึงสมองนั่นเองครับ จากการดูแลผู้ป่วยมามากมาย ผมสังเกตเห็นว่าคนที่ไหล่แข็งตึงและต้องทุบหลังตัวเองบ่อยๆ มักจะมีอาการความจำเสื่อมถอยร่วมด้วย การที่ไหล่และหลังแข็งตึงนั้น หมายความว่าเลือดลมกำลังไหลเวียนได้ไม่ดี โดยเฉพาะที่แผ่นหลังนั้น เปรียบเสมือน ทางด่วนของกระแสเลือด ซึ่งเป็นที่อยู่ของหลอดเลือดหลักของร่างกายเรา หากจุดนี้อุดตัน ความเร็วของเลือดที่จะขึ้นไปเลี้ยงสมองจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องความเจ็บปวด แต่มันคือปัญหาที่ทำให้ความทรงจำถูกทำลายและเลือนหายไปครับ ดังนั้น วิธีที่สองก็คือ วิธีการกระตุ้นเพื่อคลายแผ่นหลัง นั่นเองครับ วิธีที่ผมจะสอนต่อไปนี้สามารถทำได้ที่บ้านและไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรเลย เพียง สาม นาทีเท่านั้น คุณจะรู้สึกได้ว่าศีรษะโปร่งขึ้นและไหล่เบาสบายขึ้น แต่มีข้อสำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ คือควรสวมเสื้อผ้าที่ไม่หนาจนเกินไป ถ้าจะให้ดีควรเป็นเสื้อยืดบางๆสักตัวก็พอ และสิ่งที่ต้องเตรียมก็มีเพียงอย่างเดียว คือไม้เกาหลังด้ามยาวหรือแปรงที่สามารถใช้กระตุ้นแผ่นหลังได้อย่างนุ่มนวล ตอนนี้ให้คุณจับไม้เกาหลัง แล้วลูบไล้ไปทั่วแผ่นหลังจากล่างขึ้นบนอย่างช้าๆ เน้นย้ำว่าห้ามขูดหรือถูแรงๆเด็ดขาดนะครับ จุดประสงค์ของการกระตุ้นนี้ไม่ใช่เพื่อกระตุ้นผิวหนัง แต่เพื่อคลายกล้ามเนื้อส่วนลึกของแผ่นหลังให้นุ่มลง ให้ทำสลับกันไปมาระหว่างสะบักและช่วงกลางไหล่ จากล่างขึ้นบน ซ้ายทีขวาทีช้าๆทำข้างละ สามสิบ วินาที สลับกันไป รวมแล้ว สองถึงสาม นาทีก็เพียงพอครับ หากทำคนเดียวลำบาก จะให้คนอื่นช่วยทำให้ สามสิบ วินาที หรือผลัดกันทำให้ก็ได้เช่นกันครับ หลังจากทำท่านี้แล้วจะรู้สึกอย่างไรแน่หรือครับ คุณจะรู้สึกอุ่นๆบริเวณแผ่นหลัง หายใจได้ลึกขึ้น และรู้สึกปลอดโปร่งเหมือนดวงตาสว่างขึ้น บางคนบรรยายว่าเหมือนก้อนหินที่แบกอยู่บนบ่าหลุดออกไป บางคนก็บอกว่าแค่คลายแผ่นหลังแต่กลับรู้สึกเย็นสบายไปถึงต้นคอเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากทำในช่วงเย็นที่ร่างกายอ่อนล้ามาทั้งวัน จะช่วยให้คุณภาพการนอนหลับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะเมื่อเลือดไปเลี้ยงสมองได้สะดวก คลื่นสมองก็จะเสถียรขึ้น และกลไกการจัดระเบียบความทรงจำก็จะทำงานได้เองโดยอัตโนมัติ คุณอาจจะสงสัยว่า แค่คลายแผ่นหลังเนี่ยนะ จะทำให้ความจำกลับคืนมาได้เหรอ แต่แทนที่จะตอบคำถามนั้น ผมอยากจะถามกลับไปว่า เลือดที่ไปเลี้ยงสมองของคุณกำลังไหลเวียนดีอยู่หรือเปล่าครับ คำพูดที่เราพูดกันติดปากว่า การไหลเวียนเป็นสิ่งสำคัญ นั้นไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ แต่มันหมายความว่าทุกการทำงานของร่างกายเราขับเคลื่อนด้วยเลือดจริงๆ และวิธีการกระตุ้นเพื่อคลายแผ่นหลังที่ผมเพิ่งสอนไปนี้ ก็คือก้าวแรกที่ง่ายที่สุดในการฟื้นฟูการไหลเวียนนั้นครับ เอาล่ะครับ วันนี้ลองทำวิธีนี้ดูให้ได้นะครับ เพียงแค่ สาม นาที คุณอาจจะรู้สึกเหมือนได้ความจำเมื่อ สิบ ปีก่อนกลับคืนมาเลยก็ได้ คุณเคยมีอาการคอแข็งตึงบ่อยๆ หรือรู้สึกขัดๆเวลาหันศีรษะไปทางใดทางหนึ่งไหมครับ สำหรับคนที่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะไหล่ตึง จริงๆ แล้วมีความเป็นไปได้สูงว่ากล้ามเนื้อคอที่อยู่เหนือไหล่ขึ้นไปนั่นแหละครับ ที่กำลังบีบรัดเส้นทางไหลเวียนของเลือดอยู่ หนึ่งในส่วนที่เรามักจะมองข้ามกันไปก็คือ คอนี่แหละครับ ทางผ่านที่หลอดเลือดทั้งหมดซึ่งมุ่งหน้าสู่สมองต้องเดินทางผ่าน ก็คือระหว่างกล้ามเนื้อบริเวณหลังคอนั่นเอง ยิ่งอายุมากขึ้น บริเวณนี้ก็จะยิ่งแข็งตึงได้ง่าย ถ้าก้มหน้าเล่นสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆนิสัยการนอนหนุนหมอนสูง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้คอแข็งตึงขึ้น แต่ที่น่าทึ่งก็คือ แค่คลายกล้ามเนื้อคอที่แข็งตึงนี้เพียง หนึ่งถึงสอง นาที ก็สามารถเพิ่มความเร็วของเลือดที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองได้แล้ว และยังช่วยให้สมาธิกับการพูดจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอีกด้วย ก่อนอื่นให้นั่งตัวตรงบนเก้าอี้ครับ ถ้าเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพิงจะดีกว่า ปล่อยไหลตามสบาย วางมือทั้งสองข้างไว้บนหัวเข่าเบาๆ ตอนนี้ค่อยๆเอียงศีรษะไปทางขวาช้าๆให้หูเข้าใกล้หัวไหล่มากที่สุด ช้าๆนะครับ ไม่ต้องฝืน แค่ให้รู้สึกตึงที่ต้นคอด้านหลังเล็กน้อยก็พอ ค้างไว้ในท่านั้น สิบ วินาทีขึ้นไป หายใจเข้าออกยาวๆแล้วค่อยๆ กลับมาท่าเดิม จากนั้นให้ทำสลับข้าง โดยเอียงศีรษะไปทางซ้ายอีก สิบ วินาที แค่ทำท่านี้ซ้ำไปมา สาม ครั้ง กล้ามเนื้อที่เชื่อมระหว่างคอและไหล่ ซึ่งเป็นทางผ่านของเลือดก็จะเริ่มคลายตัวลง ต่อไป ให้หายใจเข้าพร้อมกับค่อยๆแหงนศีรษะไปด้านหลัง ให้สายตามองขึ้นไปบนเพดาน ขณะเดียวกันให้ยืดไหล่ทั้งสองข้างให้ตึงแล้วใช้ฝ่ามือกดลงบนต้นขาเบาๆท่านี้เป็นการยืดเส้นเลือดที่ทอดยาวตั้งแต่แผ่นหลังขึ้นมาจนถึงต้นคอ จากนั้นค่อยๆลดศีรษะกลับมาด้านหน้าพร้อมกับหายใจออก ทำท่านี้ซ้ำ สอง ครั้ง หลังจากทำเสร็จ คุณจะรู้สึกได้ว่าดวงตาสว่างขึ้นและศีรษะเบาลง ในตอนแรกคุณอาจจะคิดว่าแค่นี้จะทำได้หรอ แต่ถ้าได้ลองทำแล้วจะรู้เองครับ หัวหมุนเลือดหมุน ความจำกลับคืน นี่ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายธรรมดา การคลายกล้ามเนื้อคอคือการเปิดทางส่งออกซิเจนและกลูโคสไปยังสมองโดยตรง ยาอาจจะดี อาหารเพื่อสุขภาพก็สำคัญ แต่นิสัยการดูแลร่างกายของตัวเองวันละ หนึ่งถึงสอง นาทีแบบนี้ต่างหาก คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงในการฟื้นฟูความจำและปลุกสมองให้ตื่นตัว คืนนี้ลองนั่งบนเก้าอี้ระหว่างดูทีวี แล้วลองหมุนศีรษะสักครั้ง หมุนไหล่สักครั้งดูสิครับ การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนั้น สามารถปลุกสมองของคุณให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งได้ จนถึงตอนนี้เราได้เรียนรู้วิธีการฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงสมองกันแล้ว แต่ต่อให้เราจะกระตุ้นหรือยืดเส้นได้ดีแค่ไหน หากยังคงทำพฤติกรรมที่ทำลายความทรงจำซ้ำๆอยู่ ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ทุกท่านครับ ความจำไม่ได้เสื่อมถอยไปเพียงเพราะอายุที่มากขึ้น แต่จริงๆ แล้ว นิสัยเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันต่างหากที่กำลังบีบรัดสมองของเราอย่างช้าๆ ทีละน้อย ผมจะมาบอกถึง สาม พฤติกรรมตัวแทนที่ทำลายความทรงจำ ซึ่งผมได้รวบรวมไว้ตลอดการวิจัยกว่า สามสิบ ปี หากคุณกำลังทำข้อใดข้อหนึ่งในนี้อยู่ จะต้องเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ให้ได้นะครับ การก้มหน้ามองสมาร์ทโฟน วันหนึ่งคุณมองสมาร์ทโฟนกี่ชั่วโมงครับ ไม่ว่าจะบนโต๊ะอาหาร บนโซฟา หรือแม้กระทั่งตอนนอน คุณเอาแต่ก้มหน้าจ้องจอเล็กๆ อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ท่านี้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กล้ามเนื้อหลังคอเกร็งตัวผิดปกติ และไปกดทับจุดเฟิงฉือซึ่งเป็นทางผ่านของเลือด ยิ่งคุณก้มหน้ามากเท่าไหร่ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็จะยิ่งถูกกดทับมากขึ้นเท่านั้น ผลลัพธ์ก็คือนึกคำศัพท์ไม่ออก สมาธิสั้น และความจำเลือนหายไป หากจำเป็นต้องดูจริงๆ ให้เปลี่ยนนิสัย โดยการยกจอขึ้นมาให้อยู่ในระดับสายตา และตั้งศีรษะให้ตรง การนอนหนุนหมอนสูง คุณอาจจะคิดว่า แค่นอนหลับให้เพียงพอก็โอเคแล้ว แต่นิสัยการนอนหนุนหมอนสูงก็เปรียบเสมือนการตัดการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนานกว่า หก ชั่วโมงขณะนอนหลับ ในความเป็นจริงแล้ว คนที่ใช้หมอนสูงมักจะมีอาการมึนงงในตอนเช้า หรือรู้สึกตาพร่ามัว หมอนควรเปลี่ยนเป็นแบบที่ต่ำลงเพื่อให้ศีรษะและลำคออยู่ในแนวเดียวกัน และควรมีรูปทรงที่รองรับช่วงไหล่ได้เล็กน้อยจะดีที่สุด แค่หมอนใบเดียวก็สามารถเปลี่ยนการฟื้นฟูร่างกายขณะนอนหลับให้แตกต่างไปได้อย่างสิ้นเชิง การนั่งนิ่ง ๆ เป็นเวลานาน นี่คือพฤติกรรมที่พบได้บ่อยที่สุดและทำลายสมองอย่างเงียบเชียบที่สุด การนั่งดูละครทีวี หนึ่งถึงสอง เรื่อง หรือดูข่าวในท่าเดิมนานกว่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงโดยไม่ขยับตัวเลย จะทำให้หลังคอและไหล่ของคุณอ และเลือดก็จะหยุดนิ่ง โดยเฉพาะการนั่งบนโซฟานุ่มๆ ที่ทำให้ร่างกายยุบตัวลงและหลังค่อม เลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็จะไม่สามารถขึ้นไปได้อีก หากจำเป็นต้องดูทีวีจริงๆ ทุกครั้งที่ถึงช่วงโฆษณา ให้ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย ขยับไหล่สักครั้ง ขยับข้อสักครั้ง การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ นี้สามารถช่วยรักษาความจำของคุณไว้ได้ เอาล่ะครับ มาสรุปกันอีกครั้ง สาม พฤติกรรมตัวแทนที่ทำลายความจำได้แก่ การก้มหน้ามองสมาร์ทโฟน การนอนหนุนหมอนสูง และการนั่งนิ่ง ๆ ในท่าเดิมเป็นเวลานาน วันนี้หากคุณตอบว่าฉันก็ทำอยู่ แม้เพียงข้อเดียว นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนที่สมองของคุณกำลังส่งมาก็ได้ครับ สมองจะตอบสนองตามสิ่งที่เรามอบให้ แค่คุณแก้ไขพฤติกรรมที่ผิดเพียงอย่างเดียวตั้งแต่วันนี้ ความทรงจำของคุณก็จะเริ่มเตรียมพร้อมที่จะฟื้นคืนกลับมาทันที หลายท่านคงจะพูดว่า รู้ว่าวิธีที่สอนมาทั้งหมดมันดี แต่ทำต่อเนื่องไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ลืมทุกทีใช่ไหมครับ มีคนแบบนี้เยอะมากจริง ๆ ที่โรงพยาบาลของเราก็เช่นกัน ในตอนแรกทุกคนเริ่มต้นด้วยความกระตือรือร้น แต่ส่วนใหญ่ก็ล้มเลิกภายใน สาม วัน หรืออย่างมากก็แค่หนึ่งสัปดาห์ แต่มีเคล็ดลับเพียงข้อเดียวที่ทำให้คนเหล่านั้น สามารถทำต่อไปได้จนถึงที่สุดครับ ไม่ใช่เพราะความตั้งใจอ่อนแอหรอกครับ มนุษย์เราทุกคนล้วนเป็นคนขี้ลืม ดังนั้นการฟื้นฟูความจำจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ แต่ขึ้นอยู่กับการทำให้เห็นต่างหากครับ ดังนั้นผมจึงอยากแนะนำวิธีที่ง่ายมากๆ วิธีทำก็ไม่ยากเลยครับ แค่หาตารางเล็กๆ ไปแปะไว้ในที่ที่เห็นได้บ่อยๆ เช่น หน้าจอสมาร์ทโฟน ประตูตู้เย็น ประตูห้องน้ำ หรือกระจก วันจันทร์หนวดจุดเฟิงฉือ วันอังคาร กระตุ้นแผ่นหลัง วันพุธ ยืดกล้ามเนื้อ วันพฤหัสบดี พักผ่อน หรือฝึกการหายใจ วันศุกร์นวดจุดเฟิงฉืออีกครั้ง วันเสาร์ หมุนไหล่ หนึ่ง นาที วันอาทิตย์ ทบทวนทั้งหมด เมื่อกำหนดให้ทำแค่วันละอย่างแบบนี้ ก็จะไม่รู้สึกเป็นภาระและโอกาสที่จะลืมก็จะลดลงด้วยครับ วันละ ห้า นาที แค่อย่างเดียวเท่านั้นเมื่อสะสมไปเรื่อยๆ หนึ่งเดือนให้หลัง คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับคนที่ขี้ลืมบ่อยๆ ให้ตั้งนาฬิกาปลุกในมือถือวันละหนึ่งครั้งก็ได้ครับ โดยตั้งชื่อการแจ้งเตือนว่า ห้า นาทีดูแลความจำ ก็ดีเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งคือ การทำร่วมกับคนในครอบครัวจะช่วยให้ทำได้นานขึ้นมาก ลองขอให้หลาน หรือลูกช่วยถามว่า วันนี้ถึงคิวทำอะไรแล้วนะ ดูสิครับ นี่คือวิธีการปฏิบัติที่ได้ทั้งสุขภาพ ได้ทั้งความใส่ใจ และยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกด้วย คุณป้าสมศรี วัย เจ็ดสิบสี่ ซึ่งเขียนตารางการฝึกของตัวเองขึ้นมา ได้เล่าให้ฟังในสัปดาห์ที่ สาม ว่า เดี๋ยวนี้พอนั่งดูทีวีอยู่ ก็จะนึกขึ้นมาได้เองเลยว่า อ้อ วันนี้ต้องหมุนคอนี่นา นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นะครับ แต่มันคือสัญญาณว่าสมองกำลังจะตื่นตัวขึ้นมาอีกครั้ง การปฏิบัติไม่ใช่เรื่องยาก แค่สร้างโครงสร้างที่มองเห็นได้ ขึ้นมาแทนการวางแผนในใจก็พอครับ ทุกท่านก็เช่นกัน หลังจากดูวิดีโอนี้จบ ลองหากระดาษมาหนึ่งแผ่น แล้วทำตารางประจำสัปดาห์ขึ้นมาดูสิครับ กระดาษแผ่นเล็กๆ นั้นอาจจะนำความทรงจำของคุณกลับคืนมาก็ได้ ในบรรดาผู้ป่วยของผมมีกรณีที่ความทรงจำกลับคืนมาได้จริง ๆ อยู่มากมาย แต่ในจำนวนนั้น เรื่องราวของคุณลุงสมชายวัย เจ็ดสิบสี่ ปียังคงตราตรึงอยู่ในใจของผมมาจนถึงทุกวันนี้ คุณหมอครับ ผมไม่คิดเลยว่าตัวเองจะจำเบอร์โทรศัพท์ได้ ตอนแรกผมก็งงว่าท่านพูดถึงเรื่องอะไร เพราะปกติแล้วคุณลุงท่านนี้ถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะไม่สามารถโทรหาใครได้เลย แต่แล้ววันหนึ่ง ระหว่างที่อยู่ข้างนอก แบตมือถือของท่านเกิดหมดกระทันหัน ท่านตกใจมาก แต่พอกลับถึงบ้านก็รีบไปหยิบโทรศัพท์บ้านขึ้นมาแล้วค่อยๆ กดเบอร์ทีละตัว ท่านเล่าว่านิ้วมันขยับไปเอง ราวกับว่าเบอร์โทรศัพท์ของลูกชายค่อยๆ ผุดขึ้นมาทีละหลักๆ และเมื่อสัญญาณดังขึ้น ปลายสายก็มีเสียงของลูกชายดังขึ้นมา ท่านเล่าว่าวินาทีที่ได้ยินเสียงลูกชาย น้ำตาก็ไหลออกมา อ่า ฉันยังไม่เป็นอะไรนี่นา สมองของฉันกลับมาทำงานได้อีกครั้งแล้วสินะ คำพูดนั้นมันก้องอยู่ในใจผมมากแค่ไหนคุณรู้ไหมครับ การที่ความจำกลับคืนมา ไม่ได้หมายถึงแค่การจำตัวเลขได้ แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ว่า ฉันได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องราวของคนพิเศษคนไหน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ทุกท่านที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ก็สามารถทำได้เช่นกัน คืนนี้ ลองกดที่ศีรษะเบาๆดูสิครับ พรุ่งนี้เช้า ลองหมุนคอช้าๆดูสิครับ การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น สามารถปลุกความทรงจำของคุณให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งได้ หากวิดีโอนี้โดนใจคุณ ช่วยกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และช่วยแชร์วิดีโอนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก การคลิกเพียงครั้งเดียวของคุณนั้น จะเป็นเหมือนคำสัญญาว่าเราจะร่วมเดินทางเพื่อทวงคืนความทรงจำไปด้วยกันครับ ความจำของคุณยังไม่สายเกินไปครับ มันจะเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาใหม่อีกครั้งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ